ดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องต้องเตือนภัยกันค่ะ เป็นกลโกงออนไลน์แบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะเอ่อที่กำลังระบาดหนักมากตอนนี้
ครับผม เป็นเรื่องของมิจฉาชีพที่ใช้ QR Code นะครับ แต่เป็น QR Code ที่ดูเหมือนมาจาก TikTok Shop เลย เอามาหลอกคนซื้อของออนไลน์
ใช่ค่ะทำให้หลายคนแบบเสียเงินไปง่าย ๆ เลยนะคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรมไซเบอร์เลยนะครับเขาอธิบายกลลวงนี้ไว้ค่อนข้างชัดเจน เราจะมาดูกันว่าเอ่อมันทำงานยังไง จับไต่ยังไง แล้วก็ป้องกันตัวยังไงได้บ้าง
น่าสนใจมากค่ะ เพราะปกติเราอาจจะคิดว่า QR Code จากระบบใหญ่ ๆ แบบนี้มันก็น่าจะปลอดภัยใช่ไหมคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่า กลโกงที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง ทำไมคนถึงตกเป็นเหยื่อได้ง่าย
ครับผม เริ่มแรกเลยนะครับ มิจฉาชีพเนี่ยเขาจะไปสร้างร้านค้าปลอมขึ้นมาก่อน อาจจะเป็นเพจ Facebook หรือช่องทางอื่นก็ได้ครับ แต่งร้านซะดูดีน่าเชื่อถือเลย
อ่าฮะ ก็เหมือนร้านค้าออนไลน์ทั่วไป
ใช่ครับ และพอมีคนสนใจสินค้า ทักไปสอบถาม ตกลงราคากันเรียบร้อย สมมตินะครับว่าตกลงซื้อของราคา ห้าพัน บาท
ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ดูปกติมาก แล้วจุดพีคมันอยู่ตรงไหนคะ
จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ คือแทนที่มิจฉาชีพเขาจะส่ง QR Code ของร้านตัวเองมาให้เราสแกนจ่าย ซึ่งจริง ๆ เขาอาจจะไม่มีหรือไม่กล้าใช้บัญชีตัวเอง
อืม
เขาจะสวมรอยเป็นผู้ใช้งาน TikTok ทั่วไปคนหนึ่ง แล้วเข้าไปที่แอป TikTok Shop จริง ๆ เลยนะครับ กดสั่งซื้อสินค้าอะไรก็ได้ในนั้น ให้มียอดเท่ากันเป๊ะ คือ ห้าพัน บาท
อ๋อ แล้วก็เลือกวิธีจ่ายเงินเป็น QR Code เหรอคะ
ถูกต้องครับ เลือกจ่ายเป็น QR Code หรือ PromptPay ระบบของ TikTok Shop ก็จะสร้าง QR Code สำหรับการชำระเงินนั้นขึ้นมาให้
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่า QR Code ที่มิจฉาชีพได้มาเนี่ย มันเป็น QR Code ของจริงจากระบบ TikTok Shop เองเลย
ใช่เลยครับ อันนี้แหละคือความแยบยลของมัน แล้วมิจฉาชีพก็จะเอา QR Code ที่เพิ่งสร้างจากระบบ TikTok เนี่ยแหละ ส่งมาให้เหยื่อทางแชท
ซึ่ง QR Code พวกนี้ปกติมันจะขึ้นชื่อผู้รับเงินเป็นอะไรคะ
ส่วนใหญ่มันจะขึ้นเป็นชื่อกลางๆ ครับ อย่างเช่น TikTok Shop Seller หรือบางทีก็เป็นชื่อของผู้ให้บริการระบบชำระเงิน อย่างบริษัท Omise จำกัด
นี่เอง คือพอมันเป็นชื่อทางการแบบนี้ คนก็คงไม่เอะใจ คิดว่าเป็นของระบบจริง ๆ แน่นอน ก็เลยสแกนจ่ายไป
ใช่เลยครับ เหยื่อเห็นชื่อน่าเชื่อถือ ก็สแกนจ่าย ห้าพัน บาทไป โดยที่ไม่รู้เลยว่า เงินก้อนนั้นกำลังจะถูกส่งเข้าระบบ TikTok Shop เพื่อไปจ่ายค่าสินค้าที่มิจฉาชีพเขาสั่งเอาไว้ ไม่ใช่จ่ายให้ร้านค้าปลอมที่เรากำลังคุยอยู่
โห แล้วพอเงินเข้า TikTok Shop แล้ว มิจฉาชีพเขาทำยังไงต่อคะ ถึงจะได้เงินนั้นไป เขาต้องรอรับของก่อนไหม
ไม่ต้องรอเลยครับ ทันทีที่เขาเห็นว่าเงินจากเหยื่อเข้าระบบ TikTok สำเร็จแล้วเนี่ย มิจฉาชีพจะรีบกลับเข้าไปที่คำสั่งซื้อของตัวเองในแอป TikTok Shop ทันที แล้วกดยกเลิกออเดอร์นั้นเลยครับ
อ้าว ยกเลิกเหรอคะ
ครับ กดยกเลิกทันที ระบบของ TikTok Shop ซึ่งปกติถ้ามีการยกเลิกออเดอร์ เขาก็จะทำการคืนเงินอัตโนมัติอยู่แล้ว
แต่เงินจะคืนให้ใครล่ะคะ คืนให้เราที่เป็นคนโอนหรือเปล่า
นี่แหละครับปัญหา เงินมันจะถูกคืนเข้าบัญชีธนาคาร หรือ Wallet ที่ผูกอยู่กับ Account TikTok ของมิจฉาชีพ คนที่สร้าง QR Code นั้นขึ้นมา ไม่ใช่คืนให้เหยื่อที่เป็นคนโอนเงินเข้ามา
ตายละ เท่ากับว่ามิจฉาชีพได้เงิน ห้าพัน บาทนั้นไปฟรีๆเลย โดยใช้ QR Code ของระบบเป็นเครื่องมือ เสร็จแล้วก็คงบล็อกเราหายไปเลย
ถูกต้องครับ เหยื่อก็จะเสียทั้งเงินไม่ได้ทั้งของ ติดต่อร้านค้าก็ไม่ได้แล้ว
โห ฟังแล้วน่ากลัวมากเลยค่ะ แล้วแบบนี้พอจะมีสัญญาณเตือนอะไรให้เราสังเกตได้บ้างไหมคะ ก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อ
มีครับ สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเลยนะ คือการที่ร้านค้าส่ง QR Code สำหรับจ่ายเงินมาให้เรา ทางแชทส่วนตัวครับ ไม่ว่าจะใน Messenger ใน ไลน์ หรือใน ดี เอ็ม Instagram ก็ตาม
อืม หมายความว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนกดสร้าง คิว อาร์ นั้นด้วยตัวเองณขั้นตอนชำระเงินในแอปหรือในเว็บโดยตรง อันนี้น่าสงสัย
ใช่ครับ เพราะโดยปกติแล้วเวลาเราซื้อของออนไลน์ ถ้าจะจ่ายด้วย QR Code เนี่ย เราจะต้องเป็นคนกดปุ่มชำระเงิน แล้วระบบของแพลตฟอร์มนั้นๆ จะสร้าง QR Code ขึ้นมาให้เราสแกนณตอนนั้นเลย ไม่ใช่การที่ร้านส่งรูป คิว อาร์ มาให้ต่างหาก
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็เรื่องชื่อผู้รับเงินบน QR Code ที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเรากำลังซื้อของจากเพจ Facebook หรือร้านใน ไลน์ แต่ QR Code ที่เขาส่งมาให้ ดันขึ้นชื่อผู้รับเงินเป็น TikTok Shop Seller หรือ Omise Co Limited
ทั้งๆที่เราไม่ได้กดซื้อผ่านแอป TikTok เลย
ถูกต้องครับ แบบนี้คือผิดปกติอย่างแรงเลย ให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นกลโกงลักษณะนี้
แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงได้บ้างคะ มีวิธีชำระเงินแบบไหนที่ปลอดภัยกว่าไหม
วิธีที่ปลอดภัยที่สุดวิธีหนึ่งเลยก็คือ เก็บเงินปลายทาง ซี โอ ดี ครับ อันนี้คือเห็นของก่อนจ่ายเงิน ถึงแม้อาจจะต้องระวังเรื่องได้ของไม่ตรงปกอยู่บ้าง แต่ก็ยังดีกว่าเสียเงินไปฟรีๆเลย
ก็จริงค่ะ อีกวิธีหนึ่งล่ะคะ
อีกทางเลือกก็คือการใช้บัตรเครดิตครับ เพราะถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา เช่น ไม่ได้รับสินค้า หรือได้ของปลอม การจ่ายด้วยบัตรเครดิตเนี่ย มันจะมีกลไกที่เรียกว่า chargeback ทำให้เราสามารถยื่นเรื่องกับธนาคารเจ้าของบัตร เพื่อขอปฏิเสธยอด หรือดึงเงินคืนได้ ซึ่งมักจะง่ายกว่าการโอนเงินผ่าน คิว อาร์ หรือ PromptPay ครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ หรือสะดวกที่จะจ่ายด้วย QR Code หรือพร้อมเพย์มากกว่าล่ะคะ
ถ้าจำเป็นต้องจ่ายด้วยวิธีนี้จริง ๆ ข้อควรจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ คือเราต้องเป็นคนกดสร้าง QR Code นั้นด้วยตัวเอง จากในระบบหรือแอปพลิเคชันของแพลตฟอร์ม ณ ขั้นตอนการชำระเงินเท่านั้น
ย้ำเลยนะคะว่าต้องกดสร้างเองในระบบเท่านั้น
ใช่ครับ ห้ามเด็ดขาดคือการไปสแกนจ่าย QR Code ที่ร้านค้าแคปรูปส่งมาให้เราทางแชทส่วนตัว ไม่ว่าจะดูน่าเชื่อถือแค่ไหน หรือร้านจะอ้างเหตุผลอะไรก็ตาม
สรุปง่ายๆก็คือ พยายามซื้อขายผ่านระบบที่แพลตฟอร์มเขาจัดเตรียมไว้ให้ดีที่สุด กดสินค้าลงตะกร้าในแอป กดชำระเงินตามขั้นตอนปกติในระบบ อันนี้น่าจะปลอดภัยสุดใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ ซื้อผ่านฟีเจอร์ของแพลตฟอร์มโดยตรงเลย อย่างใน TikTok ก็กดซื้อผ่าน TikTok Shop ใน Shopee Lazada ก็ซื้อผ่านแอปเขาไปเลย อย่าหลุดไปคุยหรือจ่ายเงินนอกระบบครับ
ค่ะ งั้นสรุปใจความสำคัญของกลโกง QR Code TikTok Shop นี้อีกทีนะคะ ก็คือเป็นรูปแบบใหม่ที่ค่อนข้างฉลาด มันอาศัยช่องว่างแล้วก็ความน่าเชื่อถือของระบบ QR Code จาก TikTok Shop เอง มันหลอกให้เราสแกนจ่าย
ครับ แล้วมิจฉาชีพก็แค่ฉวยโอกาสตอนเงินเข้าระบบแล้ว รีบกดยกเลิกออเดอร์ตัวเอง เพื่อให้ระบบคืนเงินเข้าบัญชีตัวเองไป
จุดสังเกตสำคัญที่ต้องจำให้แม่นเลยก็คือ ระวัง QR Code ที่ร้านค้าส่งมาให้ทางแชทนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าชื่อผู้รับเงินดูเป็นทางการ เป็นชื่อระบบอย่าง TikTok Shop Seller หรือ Omise แต่เราไม่ได้ทำรายการผ่านแอป TikTok เอง อันนี้คือสัญญาณอันตรายชัดเจนเลย
ใช่ครับ จำหลักการง่ายๆไว้เลยครับ จ่าย QR Code ต้องกดสร้างเองจากในระบบเท่านั้น
คำแนะนำสุดท้ายก็คงเป็นการเลือกใช้วิธีชำระเงินที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก็บเงินปลายทางหรือบัตรเครดิต ถ้าจำเป็นต้องใช้ QR Code จริง ๆ ก็ต้องมั่นใจมาก ๆ ว่าเรากดสร้างจากระบบเองเท่านั้น
ครับผมมีประเด็นทิ้งท้ายอีกนิดหนึ่งนะครับ จากแหล่งข้อมูลเขาบอกว่า ถ้าหากมีใครตกเป็นเหยื่อโกงโกงลักษณะนี้ไปแล้วเนี่ยเอ่อจริง ๆ มันอาจจะพอมีช่องทางในการติดตามเงินคืนจากผู้บริการระบบชำระเงินอย่าง Omise อยู่นะครับ
อ้าว จริงเหรอคะ ยังพอมีหวัง
อาจจะครับ ถ้าสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันมีความหละหลวมของระบบ หรือเข้าข่ายความประมาทของผู้ให้บริการ แต่กระบวนการมันก็คงจะซับซ้อนพอสมควรเลยครับ ต้องเริ่มจากการไปแจ้งความออนไลน์ก่อนที่เบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ซึ่งเป็นศูนย์กลางรับแจ้งความอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แล้วก็ต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในท้องที่เกิดเหตุด้วย
อืม ก็ดูเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับผม ซึ่งเรื่องนี้มันก็นำไปสู่คำถามใหญ่ที่น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า แล้วทางแพลตฟอร์มเองอย่าง TikTok Shop หรือผู้ให้บริการชำระเงินอย่าง Omise เนี่ย เขาควรจะมีมาตรการป้องกัน หรือว่ามีระบบตรวจสอบอะไรที่มันรัดกุมมากกว่านี้ได้ไหม เพื่อที่จะปิดช่องโหว่ตรงนี้ไปเลย ไม่ให้มิจฉาชีพเอาไปใช้เป็นเครื่องมือหลอกลวงผู้บริโภคได้ง่าย ๆ แบบนี้อีกในอนาคต
นั่นสิคะ ก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะว่า ควรจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมเพื่อป้องกันผู้ใช้งานได้ดีกว่านี้ไหม ก็เป็นเรื่องที่เราคงต้องติดตามกันต่อไปนะคะ